สวัสดีครับต้องประดับยนต์นะครับวันนี้มาติดครอบไฟท้ายนะครับของ Ford Ranger นะครับ เราก็ต้องมาทาบก่อนนะครับอันดับแรก นะครับดูขอบ ทุกอย่างมันจะตรงเข้าล็อกนะครับพอเราทาบวัดระยะเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาแกะกาวนะครับสองหน้าจะอยู่ด้านหลัง เหมือนเดิมทุกชิ้นนะครับกาวเนี่ยไม่ต้องแกะออกหมดนะครับเผื่อเราติดเบี้ยวเรายังแก้ไขทันเรายังลอกออกมาเพื่อแก้ไขขยับให้มันตรงได้นะครับ โอเคฮะ นี่นะครับแล้วก็ทาบไป ชิ้นส่วนที่เราจะติดตั้งเนี่ย เช็ดให้สะอาดด้วยนะครับสำคัญนะครับเพื่อความแน่นของกาวนะครับ ดูขอบนะครับขอบให้ตรง แล้วก็มาดูขอบด้านข้าง นะครับขอบด้านข้างขอบด้านล่าง ตรงปุ๊บเราก็ลอกกาว ครับลอกกาวกด ก็ลอก ลอก แล้วก็ผ้าสะอาดๆนะครับไล่กด ออกแรงหน่อยนะครับเวลากด กดสักห้าวิครับกดค้างไว้สักห้าวิก็ได้ครับที่ละจุด นะครับ ประมาณนี้เลยครับครอบไฟท้ายดำด้าน ของต้องประดับยนต์ติดตั้งไม่ยากยังไงฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ